สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงเพชร Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาทำ ป่นปลาทูนะครับ ป่นปลาทูพี่น้อง นี่ก็พริกที่คั่วไว้นะครับพริกสดพี่น้อง แล้วก็มีหอมแดงกระเทียมนะครับ มีมะนาวนะครับ นี่นะครับ เนื้อปลาทูนะครับ ปลาทูก็ย่างเนาะปิ้งพี่น้อง ตัวมันใหญ่มากนะครับ ตัวละสามสิบบาทครับปลาทู วันนี้ก็จะมาทำเมนูป่นปลาทูพี่น้อง แซ่บๆนำกัน ตามมาดูเลยครับ ก็เอา หัวหอมกระเทียมลงก่อนเนาะ นี่สูตรลุงเพชรเด้อ เดี๋ยวลุงเพชรก็ตำก่อนนะครับตำหอมกระเทียมก่อน กลัวมันจะไม่ละเอียด โอ้คือดังพี่น้อง เอาพริกลงไปแล้วนะครับตำ ตำให้ละเอียดนะครับ ป่นปลาทูเด้อพี่น้องเด้อ คุณ เอฟ ซี ก็อย่างว่าเนาะ กินรสเผ็ดพี่น้อง ก็ใส่พริกเยอะไปหน่อยนะครับ ถ้าใครไม่กินเผ็ดก็ต้องขออภัยนะครับ ก็ไม่รู้มันจะอร่อยหรือเปล่านะครับคุณ เอฟ ซี กดเสร็จนะครับ พี่น้อง ตำให้ละเอียด โอ้แดงจึงคืนนะพี่น้อง โอ้โห ป่นปลาทู ตำให้เข้ากันนะครับคุณ เอฟ ซี ทีนี้ก็เอาน้ำปลาเนาะ ปลาครับ ใส่เยอะนะครับ เดี๋ยวเค็ม ก็ใส่มะนาวใส่น้ำมะนาวลงไปนะครับมะนาว ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่นะครับไม่ไม่ใส่ก็ได้นะครับคุณ เอฟ ซี แล้วแต่คนชอบเนาะ แต่เพชรก็ใส่นะครับ ตามด้วยรสนัว ใส่รสนัวด้วยพี่น้องด้วย ใส่หลายแซ่บหลายครับรสนัว ชิมดูก่อนนะครับ เป็นยังไงเนาะ ใส่น้ำปลาอีกนิดนะครับ ใส่มะนาวอีก ก็ไม่เปรี้ยวนะครับคุณ เอฟ ซี เพราะว่ามะนาวก็ลูกเล็กนะครับ ชิมอีกทีครับ อืม อร่อยมากๆเลย ทีนี้ก็พร้อมที่จะตักนะครับ ใส่ถ้วยนะพี่น้อง พร้อมที่จะกินข้าวแล้ว ลุงเพชรกินข้าวเที่ยงครับ ไม่รู้กี่โมงแล้วเนี่ย บ่าย บ่ายโมงแล้ววันนี้ วันนี้ก็บ่ายโมงอีกแล้ว มาเด้อ เอฟ ซี กินข้าวกับลุงเพชร ป่นปลาทูครับมื้อนี้ ว้าว อืม ลุงเพชรคิดว่าไม่เยอะนะครับเยอะหน่อย กินได้สองคาบแล้วคุณ เอฟ ซี มาเด้อ มาเด้อ มากินกัน กินบ่หมดเลยนี่ ตำปลาทูครับมัน โอ้ แซ่บๆ เด้อครับเด้อคุณ เอฟ ซี ป่นปลาทูครับ แซ่บๆนำกัน มาครับ กินข้าวนำกัน นี่ครับ ผักครับก็มีมะเขือนะครับ เขือต้ม แล้วก็มียอดชะอมลวกนะครับ แล้วก็มีผักนะครับ มาครับคุณ เอฟ ซี มากินนำกันแซ่บแซ่บ ข้าวเที่ยงครับ มาเด้อ มาเด้อคุณ เอฟ ซี กินข้าวเที่ยงกันละบอ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม ช่องลุงเพชร Channel นะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ